สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเลขเด่น2ตัวนะคะ คลิปนี้ก็จะมีทั้งหมดนะคะ3สูตร สูตรที่1นะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้เลขที่ออกนะคะ979เลขเด่นนะคะ ที่ได้คือ9แล้วก็0นะคะ เข้าที่9หลักหน่วย เลขเด่นนะคะ2 3เข้าที่3นะคะ หลักหน่วย เลขเด่นนะคะ4 5เข้าที่5หลักหน่วยนะคะ เลขเด่นนะคะ3 4เข้าที่3นะคะ หลักหน่วย เลขเด่นนะคะ1 2เข้าที่2หลัก10เลขเด่นนะคะ7 8เข้าที่8นะคะ หลัก10เลขเด่น8 9นะคะ9นะคะ เข้าที่หลัก10แล้วก็8เดินที่ หลักหน่วยนะคะ6นะคะ6แล้วก็7นะคะ เลขเด่น เข้าที่6หลักหน่วย ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะ เลขเด่น0แล้วก็1นะคะ เข้าที่0นะคะ หลักหน่วย วิธีคำนวณนะคะ เลขเด่นสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่1ใช้หลักแสนนะคะ หลักร้อย คูณ3นะคะ หลักร้อย แล้วก็หลักสิบนะคะ0บวก6คูณ3นะคะ ได้18บวก9หลัก10บวกตามด้วย8นะคะ คงที่0นะคะ บวก8บวก9 8บวก9เป็น17นะคะ17บวก8เป็น25 เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ5 5บวก1นะคะได้6เลขเด่นที่ได้นะคะก็คือ5แล้วก็6นะคะ สูตรที่1สูตรที่1นะคะเลขเด่นที่ได้คือ5แล้วก็6นะคะต่อด้วยสูตรที่2นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะสูตรที่2เป็นสูตรใหม่นะคะ เป็นสูตรระยะสั้นเดินตั้งแต่งวดนี้นะคะเลขที่ออก481นะคะ เป็นสูตรพึ่งเดิน เลขเด่นนะคะที่ได้นะคะ คือ7แล้วก็8นะคะเข้าที่8หลัก10เลขเด่นนะคะ9แล้วก็0นะคะเข้าที่9หลัก10เลขเด่นนะคะ6 7เข้าที่6หลักหน่วยนะคะ เลขเด่นนะคะ9แล้วก็0นะคะ0เข้าที่หลักหน่วย9นะคะเข้าที่หลัก10ส่วนงวด ต่อมานะคะ4บวก1นะคะได้5แล้วก็6นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่3นะคะ สูตรที่3นะคะสถิติย้อนหลังก็เริ่มตั้งแต่งวดนี้เหมือนกันนะคะเป็นสูตรระยะสั้น เลขเด่นที่ได้นะคะคือ1แล้วก็2นะคะ เข้าที่1หลักหน่วย เลขเด่นนะคะ9แล้วก็0นะคะ เข้าที่9หลัก10เลขเด่นนะคะ0แล้วก็1นะคะ เข้าที่1หลัก10เลขเด่นนะคะ0แล้วก็1นะคะ เข้าที่0หลักหน่วยนะคะส่วนงวดนี้นะคะ8บวก6นะคะ บวก6คงที่นะคะได้14นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ4 4บวก1ได้5นะคะ ที่มาของการคำนวณนะคะของสูตรที่ 2 แล้วก็สูตรที่ 3 นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ เลขเด่นสูตรที่ 2 นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ เลขเด่นสูตรที่ 2 นะคะ ใช้รางวัลที่ 2 นะคะ หมุนครั้งที่ 5ใช้หลักหน่วยนะคะ 4 บวกนะคะ 1 คงที่ ได้ 5 นะคะ 5 บวก 1 ได้ 6 ต่อกันด้วยสูตรที่ 3 นะคะ สูตรที่ 2 ก็จะเด่นที่ 5 แล้วก็ 6 สูตรที่ 3 นะคะ ใช้รางวัลที่ 2 นะคะ หมุนครั้งที่ 4 นะคะ ใช้หลักแสนนะคะในการคำนวณ 8 นะคะ บวก 6 คงที่นะคะ ได้ 14 ใช้ 4 นะคะ 4 บวก 1 ได้ 5 คลิปนี้นะคะเป็นสูตรใหม่นะทั้งหมดนะคะ สูตรที่ 1 นะคะได้ 4 แล้วก็ 5 นะคะขออภัยค่ะ ได้ 5 แล้วก็ 6 นะคะ วิธีการคำนวณก็ตามนี้นะคะ สูตรที่ 1 ได้ 5 แล้วก็ 6 สูตรที่ 2 นะคะ ได้ 5 แล้วก็ 6 เหมือนกัน ส่วนสูตรที่ 3 นะคะ ได้ 4 แล้วก็ 5 นะคะ สูตรที่ 1 นะคะ เด่น 5 6 สูตรที่ 2 นะคะ เด่น 5 6 สูตรที่ 3 นะคะ เด่น 4 แล้วก็ 5 นะคะ คลิปนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้ก็ตามนี้เลยนะคะ ชนกันที่ 5 นะคะ 3 ตัว 3 สูตรนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ